สวัสดีครับแฟนๆที่น่ารักทุกท่านครับเราจะพาทุกท่านไปสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้กันครับเริ่มต้นที่ไอร์แลนด์พรีเมียร์ลีกก่อนเลยฮะ1คู่ครับสกินโกโลเวอร์ครับถล่มโบฮีเมียนไป4-0มาที่บราซิลเซเลบีครับแซมไปโอครับเอาชนะโบตาโฟโกไป2-0วิตโตเรียบีเอครับแพ้กับลอนดรีนาไป1-2และนาวติโกครับเสมอกับเลโมเบเลมไป1-1มาที่เมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ครับสปอร์ติ้งแคนซัสครับเอาชนะลอสแอนเจลิสไป2-1โตรอนโต FC ครับแพ้กับซินซินเนติไป0-2ชิคาโกไฟเสมอกับฟิลาเดลเฟีย3-3เนสวิล FC เสมอกับมอนทรีออลอิมแพคไป1-1และเรียลซอกเลคครับเสมอกับฮุนไดไดนาโมไป1-1เรามาที่ตารางคะแนนของศึกเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์กันหน่อยครับเรามาเริ่มกันที่โซนตะวันออกก่อนเลยครับอันดับ1ครับนิวอิงแลนด์เรโวลูชันครับ10นัด23คะแนนครับตามมาด้วยออร์แลนโดซิตี้ครับ10นัด21คะแนนครับอันดับ3ฟิลาเดลเฟียยูเนียนครับ11นัด19คะแนนและนิวยอร์กซิตี้ครับ9นัด14คะแนนท้ายตารางครับชิคาโกไฟครับ10นัด5คะแนนครับโตเรนโต10นัด5คะแนนและอินเตอร์ไมอามี่ครับทีมของเดวิดเบ็คแฮมครับ10นัด8คะแนนมาที่โซนตะวันตกกันครับจ่าฝูงครับเซีแอตเทิลซาวเดอร์ครับ10นัด24คะแนนครับตามมาด้วยสปอร์ติ้งแคนซัสซิตี้ครับ12นัด23คะแนน LA Galaxy 9นัด18คะแนนและโคโลราโดราปิด9นัด16คะแนนท้ายตาราง FC ดักลาสครับ9นัด7คะแนนครับและแวนคูเวอร์9นัด7คะแนนอันดับที่11ออสตินครับ10นัด9คะแนนและซานโจเซ่เอิร์ธเควกครับ10นัด10คะแนนมาที่ศึก AFC Champions League ครับเมื่อวาน4คู่ครับ BG ปทุมยูไนเต็ดครับเอาชนะคยาไป4-1ครับโดย4ประตูที่ BG ปทุมได้ครับได้จากธีรศิลป์แดงดาครับนาทีที่23ครับและเดียโก้หลุยส์ซานโตครับมาซัด2ประตูครับในนาทีที่35และ51และปิดท้ายด้วยธีรศิลป์แดงดาครับในนาทีที่59ส่วนขยาได้1ประตูครับจากมาวินแอนเจเลสครับในนาทีที่81อีกคู่หนึ่งครับยูไนเต็ดซิตี้ครับเสมอกับปักกิ่งกัวอันไป1-1คาวาซากิฟอนตาเล่ครับเอาชนะแดกูไป3-2และเวทเทลครับแพ้กับอุซานฮุนไดไป0-1มาปิดท้ายด้วยศึกฟุตบอลยูโร 2020 รอบ 16 ทีมสุดท้ายครับ2คู่เมื่อคืนนี้ครับเวลครับแพ้กับเดนมาร์กไป0-4ครับโดยเดนมาร์กได้ประตูจากแคสเปอร์ดอมเบิร์กครับในนาที 27 และนาทีที่ 48 และไม่ได้ประตูนำห่าง 3-0 จากโยคิมมาเล่ครับในนาทีที่ 88 และปิดท้าย 4-0 ครับจากมาร์ตินเบสเวตครับในนาทีที่ 94 อีกคู่หนึ่งครับอิตาลีครับเอาชนะออสเตรียไป2-1ในการต่อเวลาพิเศษครับโดยอิตาลีครับได้2ประตูครับจากเฟเดริโกเคียซ่าครับในนาทีที่ 95 และมาเทโอเปซิน่าครับในนาทีที่ 105 ออสเตรียมาตีไข่แตกได้ในนาทีที่ 114 ครับจากซาซาคาราสิตโดยเดนมาร์กครับจะเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเช็กครับส่วนอิตาลีครับจะเข้าไปรอพบผู้ชนะระหว่างเบลเยียมกับโปรตุเกสครับและนี่คือทั้งหมดของการสรุปผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามตั้งพวกเราเป็น See First ได้ยิ่งดีครับเพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลเมื่อคืนนี้ของเราทุกวันครับ